ฮัลโหล ฮัลโหล ตื่นกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้มาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ชั่วโมงที่ 3 ของเรื่องความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็เรียนเรื่องความยาวรอบรูปเหมือนกัน ครูให้การบ้านนักเรียนไป มีบางคนยังไม่ส่งงานครูนะคะครูว่าการบ้านที่ครูให้นะคะ เป็นการบ้านที่ง่ายนะคะ ครูก็คิดแล้วว่านักเรียนไม่ได้เรียนกับครู ครูก็จะพยายามให้การบ้านที่คิดว่านักเรียนน่าจะทำได้นะ มันไม่ยาก แต่มันขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะทำหรือไม่นะคะ เราไม่รู้นะคะว่าเราจะมาพบกันมาเรียนตามปกติได้เมื่อไหร่นะคะ เชื้อโรคที่เกิดขึ้นตอนนี้มันจะ หายหรือหยุดการแพร่กระจายแพร่เชื้อเมื่อไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะการทำใบงานที่ครูให้ไป มันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคะแนนที่นักเรียนจะได้ นะคะ ถ้าเกิดมันยังไม่สามารถเปิดเรียนได้นะคะ มาเปิดเรียนเอาเดือนสุดท้ายเนี่ยนักเรียนยังมีคะแนนนะคะที่นักเรียนส่งครู เพราะเรื่องที่ครูสอนนักเรียนก็คือเรื่องที่นักเรียนต้องเรียนในห้องเรียนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นครูอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะคะทำส่ง นักเรียนบางคนอาจจะทำช้าหน่อยนึงเนื่องด้วยเน็ตไม่มีต้องอาศัยโทรศัพท์ของผู้ปกครองได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้นักเรียนทำเพื่อประโยชน์ของตัวเธอเองนะอ้าวทีนี้วันนี้เรามาดูกันนะคะ เรื่องที่3ชั่วโมงที่3แล้ว ชั่วโมงที่แล้วครูให้ความยาวของ ด้านแต่ละด้านไปนะคะ แล้วให้นักเรียนหาความยาวรอบรูปถูกไหมคะให้ด้านมาครบเลย3ด้าน นะคะรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมี3ด้าน นักเรียนก็เพียงแค่เอาทั้ง3ด้านนี้มาทำไมกันคะ มาบวกกันถูกไหมลูกนะคะเอา 6.6.5 บวกกับ 8.5 แล้วก็บวกกับ 8 คำตอบที่ได้นักเรียนก็จะได้เป็นความยาวรอบรูปนะคะแต่วันนี้ มาดูอีกแบบหนึ่งถ้าโจทย์ให้นักเรียนมา เป็นให้ความยาวรอบรูปนักเรียนมา 23 เซนติเมตรหมายความว่าอะไรหมายความว่าด้านทุกด้านเนี่ยนะคะ3ด้านเนี้ย มันบวกกันแล้วได้ 23 นั่นเองนะคะบวกกันแล้วได้ 23 นั่นเองแต่เผอิญมันต้องการทราบว่า ด้านแต่ละด้านเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ล่ะ ตอนนี้เรียนสามารถตอบครูได้ก็คือ2ด้านถูกไหมคะก็คือด้านหนึ่งเนี่ย 10.5 อีกด้านหนึ่ง 6.5 แต่อีกด้านเนี่ยนักเรียนยังไม่ทราบเลย ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถหาความยาวด้านที่เหลือนี้ได้ นะคะทำยังไง นะคะก็เพียงแค่ทำไมคะนักเรียนก็เอาความยาวรอบรูปตัวนี้ทำไมเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบด้วยความยาวด้านที่เขาให้มาเอามาลบกับอันนี้ถูกไหมคะ23ลบด้วย 10.5 ลบด้วย 6.5 ก็จะได้ละด้านที่เหลือ นะได้ด้านที่เหลือหรืออีกวิธีการหนึ่งนักเรียนอาจจะเอา2อันนี้มาทำไมกันบวกกันก่อนแล้วก็ใส่วงเล็บ ต้องไหมคะแล้วถึงจะไปลบจาก23คำตอบที่ได้ก็จะเหมือนกันนะคะก็จะเหมือนกันอ่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะดูตัวอย่างต่อไป ข้อนี้ แย่ละเขาให้แต่อะไรความยาวรอบรูปมาเลย24เซนติเมตรแต่ด้านแต่ละด้านให้นักเรียนมาไหม ไม่ให้เลยครูคะให้แต่ไอ้ขีดมาเนี่ยหนูจะหาได้อย่างไร ตัวขีดตัวนี้เรารู้อยู่แล้วความหมายของมันคืออะไรคะ หมายความว่าด้านทุกด้านทำไมยาวเท่ากันถูกต้องไหมลูกยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นเขาให้24นักเรียนมาเนี่ยนักเรียนสามารถทำยังไง เอา24ทำไมลูก หารด้วยอะไร หารด้วยจำนวนด้านที่เขาให้มาถูกไหมคะมีทั้งหมด6ด้าน6ใช่ไหมเนี่ย3อันนี้3ข้างล่างนี่อีก3เพราะฉะนั้นเท่ากับ6นักเรียนก็หารด้วย6ได้เลยนะคะคำตอบ ที่ได้ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หาเลขเป็นไหม เป็นนะคะ6อะไรได้24 6 4 24นะคะคำตอบเราก็คือ4เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ44ข้อนี้ให้มา3ด้าน 1 2 3 3ด้านเท่ากับ ทั้งหมดมี5ด้านเท่ากับ44ทั้งหมดรวมกันได้เท่ากับ44แต่ตอนนี้มันให้นักเรียนมาแค่3ด้านแต่มีสัญลักษณ์ตัวหนึ่งให้เรียนเหมือนเดิม คือตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็หมายความว่าด้าน2ด้านนี้ทำไมคะยาวเท่ากันนะคะยาวเท่ากันดังนั้นวิธีการแรกนักเรียนก็เอามาบวกกันก่อนก็ได้ถูกไหมคะเอา6บวก2แล้วก็บวก10นะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปลบจาก 44 นะคะเราก็จะได้คำตอบคือ26เซนติเมตรแต่26ตัวเนี้ยเป็นคำตอบหรือยังคะ เป็นไหมคะไม่เป็นคำตอบเพราะ26ตัวเนี้ยมันเท่ากับกี่ด้านคะ เท่ากับ2ด้านดังนั้นนักเรียนก็ต้องเอา26ตั้งหารด้วย2คำตอบที่ได้ด้านนี้ก็คือเท่ากับ13นั่นเองนะ13นั่นเอง ข้อนี้55ลองคิดเองที่คำตอบที่ได้คืออะไร ได้คำตอบหรือยัง สิ่งแรกเลยคืออะไรคะดูก่อนว่าด้านมันมีทั้งหมดกี่ด้านหรือเหลี่ยมมันมีกี่เหลี่ยมสรุปแล้วมันมีทั้งหมด10ถูกต้องไหมลูกนับตัวนี้แล้วด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทำง่ายๆเลยก็คือเอา55ตั้งหารด้วย10คำตอบที่ได้ก็คือ 5.5 นั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ครูกลัวมากที่สุดคือการหารเลข ลืมหรือยังการหารเลขไม่ลืมนะคะไม่ลืมนะคะ10หาร55ได้ไหม บางคนบอกครูคะมันไม่ลงตัวค่ะอย่าลืมถ้าไม่ลงตัวนักเรียนใส่จุดเติม0คำตอบนักเรียนก็จะออกมาในรูปของทศนิยมนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ง่ายเหมือนเดิมเห็นไหมเรียนกับครูหนึ่งไม่มียากง่ายตลอดนะคะง่ายตลอดวันนี้มี ใบงานให้ทำเหมือนเดิมนะคะใบงานให้ทำเหมือนเดิมนะคะครูหวังว่าวันนี้นักเรียนจะส่งครู 100% เลยเป็นความหวังที่เลื่อนลอยหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ครูอยากให้นักเรียนทุกคนทำนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ